สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายกชวนคนไทยปิดไฟ1ชั่วโมงวันที่ 27 มีนาคมนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเชิญชวนประชาชนหน่วยงานห้างร้านปิดไฟ1ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อนตามที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกับกรุงเทพมหานครกองทุนสัตว์ป่าโลกหรือ World Wildlife Fund WWF ประเทศไทยมูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทยหรือ FEED พร้อมด้วยภาครัฐและเอกชนเริ่มจัดกิจกรรมปิดไฟ1ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อน 60 plus Earth Hour 2021 เพื่อการกระตุ้นการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนให้ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมและภาวะโลกร้อนโดยรณรงค์ลดการใช้พลังงานปิดไฟที่ไม่จำเป็น1ชั่วโมงในวันที่ 27 มีนาคมตั้งแต่เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.นางสาวไตรสุรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ยังย้ำให้หน่วยงานราชการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดไม่เปิดไฟหรือเปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยไม่จำเป็นพร้อมปลูกฝังบุคลากรให้ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะภาวะโลกร้อนที่นับวันยิ่งจะทวีความรุนแรงมากขึ้นทั่วโลกต่างให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาโดยรัฐบาลไทยได้ตั้งเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจกที่ร้อยละ 20-25 ภายในปีพุทธศักราช 2573 ซึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและยั่งยืนนางสาวไตรสุรีกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมโดยล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.เห็นชอบกรอบแผนพลังงานชาติหรือ National Energy Plan ที่มีเป้าหมายมุ่งสู่พลังงานสะอาดลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยมีทิศทางนโยบายหรือ Policy Direction 5 ด้านได้แก่ 1. ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในภาคพลังงาน 2. ลงทุนพลังงานสีเขียว 3. ดำเนินนโยบาย 4D 1E เพิ่มความสามารถในการแข่งขันภาคพลังงาน 4. เพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทน 5. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับการเปลี่ยนผ่านด้านเทคโนโลยีสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่รัฐบาลดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้เอาจริงเอาจังกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยตระหนักว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประชาคมโลกจึงขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากประชาชนแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันเพื่อคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเราชาวไทยทั้งนี้นายกชวนคนไทยปิดไฟ1ชั่วโมงตั้งแต่เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.วันนี้หวังช่วยลดโลกร้อนกำชับหน่วยงานราชการต้องใช้ไฟอย่างประหยัด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ